หลังนี้เป็นบ้านนอกดาวน์นะครับ ราคา 420,000 บาทนะครับ
420,000 บาท
ใช่ครับใช่ครับ คือยกมาตั้งเลยครับ3 วันเสร็จ
ยกมาตั้งเลย
ยกมาตั้งเลยครับรถขนมา3 คัน มันจะเป็น3 ชิ้น3 ห้อง3 ห้องเนาะ
ครับผม
ครับเขายกมาตั้งให้เราเลย3 วันประกอบเสร็จเรียบร้อย
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้าน ท่าศิลาตำบลเมืองแก อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับมาดูนะครับมาชมบ้านนะครับ ราคาหลักแสนนะครับแต่วิวหลักล้านนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านนะครับผม ครับสวัสดีครับลุงเนาะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี
ครับลุงเนาะแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมลุงเหนาะนะครับ อยู่ที่บ้านท่าศิลาตำบลเมืองแกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ตรงนี้จะเป็นสวนเรียนรู้นะครับ เป็นสวนเรียนรู้เกษตรแบบพึ่งตนเองนะครับ ไม่ได้ขึ้นตรงต่อหน่วยงานของทางรัฐเนาะ
ครับ
เราใช้งบประมาณในการทำสวนเราเอง
ครับผม
นะครับ ตรงนี้3 ปีแล้วครับ ตรงนี้3 ปีแล้ว
3 ปีมีความอุดมสมบูรณ์มากเนาะ
3 ปี ก็ตั้งแต่บ่าวพงได้มาแรกๆเนาะได้มาเจอกันก็ต้นไม้ยังไม่โตตอนนี้ต้นไม้ก็เริ่มโตแล้ว
ครับผม
ครับ
เห็นลุงเนาะบอกว่า บ้านหลังนี้ ราคา หลักแสน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เท่าไหร่ครับลุงเนาะครับ
หลังนี้เป็นบ้านนอกดาวน์นะครับ ราคา 420,000 บาทนะครับ
420,000 บาท
ใช่ครับใช่ครับ คือยกมาตั้งเลยครับ3 วันเสร็จ
ยกมาตั้งเลย
ยกมาตั้งเลยครับรถขนมา3 คัน มันจะเป็น3 ชิ้น3 ห้อง3 ห้องเนาะ
ครับผม
ครับเขายกมาตั้งให้เราเลย3 วันประกอบเสร็จเรียบร้อย เราแค่หาเสานะครับ เราต้องเตรียมเสาไว้รอ
ครับผมโอ้โหเขาตั้งให้เรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ
ตั้งให้เรียบร้อยครับ ตั้งให้เรียบร้อย
แต่วัสดุอุปกรณ์พวกปูนพวกอะไรเราซื้อเอง
ซื้อเองครับ ข้างล่างเนี่ยเราต้องการดีไซน์หรือต่อเติมนะครับ อยากได้แบบไหนก็ให้เรา จินตนาการได้เลยเต็มที่เราอยากได้พื้นที่โล่งๆแบบผมนี้ก็ได้ฮะอันนี้คือรับลม
ครับ ครับ
เพราะลมมันจะเย็นนะครับ ช่วงล่าง ถ้าเราจะก่อทึบ ก็ได้นะครับ ก่อทึบจะเป็นลักษณะของบ้าน2 ชั้นก็คือบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ก็ได้
ครับผม
แต่ผมชอบสไตล์โล่งๆเพราะว่ามันเป็นบ้านสวนนะครับ
420,000
ใช่ใช่ใช่
บรรยากาศหลักล้านเลยนะลุงเนาะ
ถ้าจ้างเขานะครับ ถ้าจ้างเขาสร้างเนี่ยค่าแรงก็ไม่ต่ำกว่า 2-3 แสนละ ค่าแรงช่างไม้ทุกวันนี้มันค่อนข้างหาช่างไม้ยาก
โอ้โหคือว่า บรรยากาศสุดยอดเนาะ
รูปทรงนะผมไปดูมาหลายที่เนาะรูปทรงมันก็
420,000 ครับผม
คือมันเป็นไทยประยุกต์อ่ะ ผมว่ามันสว้ย
โอ เป็นไม้แบบไหนครับลุงครับนี่นี้
ไม้รวมทุกอย่างที่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้รวม
โอ้ไม้รวมเลย
เป็นไม้รวมครับ ไม้รวม
โอ้ ไอ420,000นี่รวมต่อเติมรวมอะไรด้วยไหมครับ
ยังครับ
ยังใช่ไหมครับ
ต่อเติมก็เบ็ดเสร็จเนาะ
ครับ
จบที่ 550,000พร้อมใช้ อย่างห้องน้ำข้างบนนี่มี2 ห้องนะ
ครับ
มันจะเป็น2 ห้องนอน1 ห้องโถง
โอ้
ห้องน้ำเขาทำห้องไว้ให้เรา
ครับ
เราก็หาช่างมา ปูกระเบื้องวางสุขภัณฑ์ นะครับแล้วก็วางสุขภัณฑ์หาช่างมาต่อเติมอยากดีไซน์ก็คืออยู่ที่เราแล้ว
ครับเบ็ดเสร็จคือ
เขาก็มาเป็นบ้านมายกให้เรา
โอ
บ้านยก้สูง
เบ็ดเสร็จคือประมาณ550,000เนาะ
ประมาณ550,000โดยประมาณครับไม่ถึงด้วยซ้ำ
โอ้มันมีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับนี่
2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง อันนี้เป็นไซส์กลางๆนะ
ไซส์กลาง
ไซส์กลางๆถ้าไซส์ใหญ่ก็มีราคาประมาณ 600,000 700,000ก็มี
ไซส์ใหญ่ก็มีกว่านี้ อ๋อ700,000
6-7 แสนก็มีแต่ใหญ่กว่านี้
ครับ
ใหญ่กว่านี้ มันอยู่ที่เรานะครับหรือว่าเล็กกว่านี้หน่อยนึงก็300,000กว่าบาทก็มี
ทุก โอ้ อยู่ที่เราจะเลือกใช่ไหมครับลุงหนอครับ
อยู่ที่เราจะเลือกครับ
ลุงหนอได้มาจากไหนครับนี่
ผมไปได้ที่ วารินเนาะ
วาลิน
โฆษณาให้เขาหน่อยก็ได้เนาะ
อุบลบ่
อุบลวารินอุบลโชคไพศาล
วาลิน อ๋อ
ชื่อร้านเขาโชคไพศาล
โชคไพศาล
วาริน search ในYouTube หรือ Facebook ก็เจอละโชคไพศาลบ้านนกดาว
ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อว่าราคา420,000จริงก็ลองถาม
ก็ไปดู
ไปดูที่นั่นได้เลยเนาะลุงเนาะ
search ไปดูก่อน
อุ้ยเดี๋ยวไปดูข้างบนกันเนาะ
ได้เจ้าของเขาก็โอเคนะ
ไปดูข้างบน ครับ
วัยรุ่นสร้างตัวเจ้าของเขาในใจดี
ไปรุ่นสร้างตัว
ใช่ใช่อายุยังไม่เยอะ
อายุยังไม่เยอะใช่ไหมครับ โอ้ทำบ้านได้สวยมากเนาะ
เดี๋ยวเรามาดูข้างบนกัน เรามาดูข้างบนกัน
โอ้นี่ทางเข้าครับบรรยากาศสุดยอดมากนะครับนี่ อันนี้คือเป็นแบบเปิดให้เป็นโฮมสเตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับคนเป็นสวนนะครับเป็นสวนเรียนรู้สำหรับคนที่อยากทำเกษตรคือไว้รองรับกับพี่น้องเราที่บางคนไม่มีเวลาไปอบรม
อืม ครับ ก็มา
ก็มาลองมาทดลองเป็นเกษตรกร
ครับ
กับผมดูสักวันสองวัน
อืม
แล้วก็มาคุยกันว่าอยากทำโคกหนองนาหรือว่าอยากจะ ทำเกษตรเนี่ย จะเริ่มต้นยังไง
ครับ
ลุงเนาะพอที่จะบอกกันได้
อืมพอที่จะ
ไม่เก่งแต่พอแนะนำได้
แนะนำได้เนาะ ครับผม
ก็ลองมาใช้ชีวิตเป็นเกษตรกรดูก่อนก่อนที่จะลงมือจริงเนาะ
อืม
บางคนมีเงินเป็นล้าน
ครับ
แล้วไปลงทุนทีเดียว ไม่ประสบความสำเร็จก็ <laughs> เงินหายหมด
ครับผมอืม
แต่ถ้าอยากทำเกษตรแล้วต้องมาลองเป็นเกษตรกรดูก่อน
ครับ
สวนลุงเนาะนี่ก็เลยให้เป็นที่ ให้มาฝึกเป็นเกษตรกรดูก่อน
อืม
ก็มีที่พักให้นะครับเข้ามาดูได้ครับ
ครับ เริ่มต้นจากข้างในก่อน
ข้างในก่อนนะครับอันนี้เป็นห้องโถง
อันนี้เป็นห้องโถง
สำหรับนั่งทานกาแฟเช้าๆกับชมบรรยากาศสวนด้านนอกเนี้ยฮะ
อืม
ก็มานั่งชมกับ
อืม
ดูบรรยากาศดูกาแฟชิมกาแฟได้กินกาแฟตอนเช้าใช่ใช่
ชมบรรยากาศข้างนอกเนาะ ครับผมอืม
ข้างในก็จะเป็นห้องนอน2ห้องนอนครับ
สองห้องสองเตียงหนึ่งห้องนอนเนาะ มีแอร์ด้วย
มีแอร์ให้พร้อมเลยครับ
ครับผม
ห้องน้ำก็มีพร้อมทุกอย่าง นี่ครับ
อืม โห
ห้องน้ำพร้อมนะครับ สะอาดปลอดภัยนะครับ ห้องน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมนะครับ
เรียบร้อยหนาวไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว มี air condition พร้อม
ครับผม
อันนี้ก็คือต้อนรับสำหรับคนที่สนใจการเกษตรนะครับ อยากทำเกษตรไม่รู้จะเริ่มยังไงมาคุยกับลุงเหนาะที่
ครับ
search เข้าไปก็ได้นะ บ้านสวนริมนาลุงเหนาะ
บ้านสวนริมนาลุงเหนาะเนาะ
เจอเลยครับ เจอเลย
ครับผม บรรยากาศโอ้บรรยากาศหลักล้านเลยเนาะนี่ลุงเหนาะเนาะ
ครับครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นห้องเล็กครับนี่ห้องเล็ก
โอ้ ห้องเล็ก
นี่ห้องเล็ก
ต้อนรับอีกครอบครัวเล็ก
นอนได้เลยครับนี้ก็คือนอนกัน 2-3 คนได้ครับ ก็ห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำอีกมีห้องน้ำในนี่อีก
ห้องน้ำในตัวอีก ห้องน้ำในตัวอีกครับนี่
โอ้
400,000 กว่าบาทนะครับ400,000 กว่าบาท
400,000 กว่าบาท อันนี้คือเรามาปูกระเบื้องอะไรเรียบร้อยเอง
ใช่ใช่ใช่เรามาทำเองเพิ่มเติมเองตรงนี้
เพิ่มเติมเอง
ใช่ครับ อันนี้บ้านน็อกดาวน์ครับ เป็นบ้านน็อกดาวน์บ้านไม้รวมเป็นบ้านเนื้อแข็ง
โอ้บรรยากาศสุดยอดเนาะ
ไม้เนื้อแข็ง ส่วนหลังนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะ
ครับผม
จะมีดาดฟ้าไว้นั่งชมดาวช่วงเย็นๆช่วงกลางคืนไว้ดูดาวนั่งดูดาว
ครับผม
ตรงนี้เป็นโฮมสเตย์เนาะ
ครับ
โฮมสเตย์ที่อยากให้คนทำเกษตรลองมาฝึกเป็นเกษตรกรก่อน มาคุยกับลุงเหนาะได้
มีทั้งโคกหนองนามีหมด
ใช่ใช่ใช่ครับ มีโคกมีหนองมีนา
ครับผม
บางคนอยากเป็นเกษตรกรแต่ว่า อยากทำโคกหนองนา แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเนาะ
ครับก็มาได้เนาะ
ก็มาคุยกัน
ครับผม
มาปรึกษากันว่าจะเริ่มยังไงดี เริ่มนับ1 2 3ยังไงเพื่
ครับผม
ออย่างน้อยๆก็เป็นแนวทางเพราะว่าเดี๋ยวนี้ความรู้มันหากันได้ง่ายนะพงศ์
ครับ ครับผม
ความรู้มันหากันได้ง่ายๆว่าทำ YouTube ตามอะไรพวกนี้หากันได้ง่ายนะครับ
ครับผม โอ้ถือว่าบรรยากาศ
เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันเนาะ
ครับผมเดี๋ยวชม
ไปดูรอบๆสำคัญการเริ่มต้นนะการทำเกษตรเนี่ย ถ้าคุณเริ่มต้นเนี่ย ด้วยความเรียกว่า คือเรียกว่าอะไรมีพื้นฐานนะครับถ้าเรามีพื้นฐานเราจะไม่พลาด
ครับ
แต่ถ้าไม่มีพื้นฐานลงไปเลยเนี่ย ตูมเดียวหมดนะครับ
ดูบรรยากาศครับโอ้สุดยอดมาก บ้านหลักแสนวิวหลักล้านนะครับ <laughs> บรรยากาศสุดยอดเนาะต้นไม้ก็เริ่มโตแล้วนุ่งเนาะ
เดี๋ยวเรา เริ่มโตครับ3 ปี ที่นี่จะเน้นเป็นพวกไม้ป่าพยุงยางนามะค่าโมงมะฮอกกานีไม้แดงไม้เต็งนะครับ
ครับ มีหมดเลยเนาะ
มะค่าครับผมเดี๋ยวเดินมาด้านนี้ครับผม
ครับ
ไม้ผลก็ช่วงนี้กำลังออกนะทั้งกล้วยอย่างเงี้ยฮะปลูกเล่นๆก็ได้กินนะครับกล้วยเยอะแยะ
ก็ ไม่ต้องไปตลาด
ไม่ต้องเลยครับกล้วยนี้เยอะมากเลย
ครับ
มะม่วงครับ
หมอมะม่วง
ก็เริ่มออกลูกแล้ว เริ่มทยอยกินกันไปเรื่อยๆ จำหน่ายจ่ายแจกครับผม
ครับ
ทั้ง ขายทั้งแจก ที่นี่จะเต็มไปด้วยของกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้
ครับ
แล้วก็อาหารก็คือปลาหลักๆคือปลาเนาะ
ครับ ครับผม
ปลานี่เราจะเลี้ยงมีทั้งหมด2บ่อ บ่อที่อยู่ด้านนู้น
บ่อใหญ่ใช่ไหม
บ่อใหญ่แล้วก็จะมีบ่อที่อยู่ด้านซ้ายมือด้านริมท้ายๆสวนนะครับ
ครับ
อันนี้เป็น ก้อนฟาง เป็นก้อนฟางนะครับ แล้วก็เอาปุ๋ยคอกวางลงไปข้างบน นะครับเราก็กดให้มันจมน้ำปลาก็จะมากินเรื่อยๆกินเรื่อยๆครับเวลาฟางมันก้อนฟางมันค่อยๆเปื่อยค่อยๆยุ่ยปลาเขาก็มากิน ครับ
อาหารลดต้นทุนเนาะ
เป็น ลดตัวลดต้นทุนครับ อยู่ได้นานด้วยครับอยู่ได้นานหลายเดือน
ไอ้บ่อเนี่ยคือน้ำมันจะไปจบกันหมดใช่ไหมครับลุงเนาะ
ถึงกันหมดข้างล่างยังมีท่ออย่างเงี้ยเนี่ยผม ข้างล่างจะมีท่อถึงกันหมดครับ
ครับ
เพื่อเป็นการให้น้ำเนี่ยเขาเคลื่อนที่
ครับผม
น้ำจะเคลื่อนที่ครับ
อุ้ยปลาเนี่ยเยอะมากนะลุงเนาะ
ครับ
อันนี้คือเลี้ยงเป็นอาหารเลยไม่ได้เลี้ยงแบบเอาไว้
เลี้ยงเป็นอาหารครับเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงจำหน่ายครับเลี้ยงเป็นอาหารในครอบ้ครัวเรา
ไม่โอ ครับ
อยากกินวันนึงก็จับเอาครับอยากกินก็จับเอา
ครับ
ไม่ต้องไปซื้อ
อยากย่างอยากต้มก็
แล้วแต่เราเลยครับเนี่ย
แล้วแต่เราเลยเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ อันนี้เป็นปลาหมันหรือว่าเป็นปลา
ปลานี่เป็นปลาที่ซื้อตามที่เขาวางขายทั่วไปครับ
ครับ อันนี้ซื้อมาครั้งเดียว
ก็ ซื้อมาครั้งเดียว500ตัว
จบเลย
จบเลยทีนี้เต็มไปหมดเลย
ให้เขา
ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันตัวกี่หมื่นตัวไม่รู้
โอ้โหออกแม่แพ้ลูกอยู่นี่เนาะ
ครับเพราะว่าไอ้ทับทิมปลานิลเนี่ยมันก็หากินเองธรรมชาติไม่ได้ให้อาหารมันก็อยู่ได้นะ
ครับ
3-4 วันให้ทีก็ยังได้เลย
ครับ
เขาจะหากินตามคือเราขุดบ่อเนี่ยมันต้องจำเป็นต้องที่จะขุดตามหลักที่เราไปศึกษามาเนาะ
ครับ
คือให้มันมีชั้นของหน้าดิน
มีพัก
ใช่เขาเรียกว่าเป็นพักน้ำเนาะเป็นเบิร์มเนี่ยแหละเขาเรียกว่าเป็นตะพักเนาะคือให้เป็นขั้นบันไดอะครับ
ครับ ครับ
ขั้นบันไดเพื่อให้มันเกิดแพลงก์ตอน แพลงก์ตอนเนี่ยก็จะเป็นอาหารของปลาเพราะเวลามันเกิดเจอแสงแดดเนาะแสงแดดกระทบกับน้ำตัวช่วงเบิร์มเนี่ยมันก็จะเป็นแสงแดดส่องถึงก็จะกลายเป็นแพลงก์ตอน นะครับเป็นแพลงก์ตอนพวกปลาพวกนี้เขาก็หากิน
ครับ
ตามเบิร์ม ตัวนี้จะมีประมาณ3ขั้นนะบ่อเนี้ย
โอ้ ครับ
3ขั้น
เป็นรูปหัวใจ
เราจะไม่ขุดแบบเฉียงลงไปเลยนะ
ครับ
ถ้าขุดแบบนั้นมันไม่เกิดแพลงก์ตอน มันปลามันหากินเองไม่ค่อยได้
ครับต้องเป็นตะพักตะพักเนาะ
ต้องเป็นตะพักครับขุดบ่อ
ครับโอ้
ก็ถึงว่าแล้วก็อยากทำเกษตรก็ต้องมาเรียนรู้ขั้นพื้นฐาน
ครับผม
ต้องมีพื้นฐานบ้าง
ครับผม
แล้วค่อยไปหาความรู้ต่อยอดตาม YouTube หรือว่าตามศูนย์เรียนรู้ต่างๆที่เขาอบรม
ครับผม ครับท้ายนี้ครับลุงเนาะ
ครับ
ช่องทางการติดต่อติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
ติดต่อได้นะครับก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0839919542 ลุงเหนาะถ้าสนใจอยากจะมาทดลองเป็นเกษตรกร มาลองสักวันสองวันดูนะครับมาดูว่า เราจะเริ่มต้น การทำเกษตรอย่างผมเนี่ยเสียดายว่ามาเริ่มช้าตอนที่มีอายุแล้ว มาทำตอนอายุ56แล้วปีนี้ก็จะ58แล้ว นะครับ56 57 58เนี่ยตรงนี้3ปีแล้วถ้าเริ่มเร็วกว่านี้นะต้นไม้ผมเนี่ย จะดีมากเลยจะเป็นร่มจะได้ใช้ประโยชน์
ครับผม
นะครับก็ฝากถึงถ้าใครอยากทำเกษตรก็มาลองดู
ครับ
โดยเฉพาะคนที่จะเกษียณเนาะ
ครับ
พอมีทุนบ้าง อยากทำแบบชีวิตพอเพียง อยู่กันแบบ พอเพียง มีปลา มีข้าว มีน้ำมีโคกหนองนา มีความสุขแบบส่วนตัวส่วนตัวบ้านๆอย่างเงี้ย ก็ มาปรึกษาผมได้ฟรี
ครับผม
นะปรึกษาฟรีครับ
ปรึกษาฟรีเลยใช่ไหมครับ
ปรึกษาฟรีครับไม่คิดค่าปรึกษานะแต่ว่าค่าน้ำค่าไฟค่าที่พักเอาคิดบ้างเล็กน้อย
ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลุงหนอกมากๆนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับ